หยกนำชัยใช้นวมมาปิดคางปิด หน้าไว้ ก็ต่อยกันมานี่ รู้เชิงกันหมดแล้วครับอยู่ที่จังหวะของใครจะทำได้ก่อนใครจะทำได้ดีกว่า
คู่นี้ก็ขวาเจอขวาครับชิงจังหวะแล้วอาวุธมันก็คล้ายๆกันครับ เพียงแต่ว่าศักดิ์สงครามนั้นมีเข่าเสริมครับ เดี๋ยวครับหนึ่งสองของหยกนำชัย ต่อยได้หวาดเสียวเลยครับ
ออกขวามาขวาของศักดิ์สงครามมานีหยกนำชัยใช้ นวมด้านขวานะครับ เอาไว้ ซ่อนคางนะครับเอาคางซ่อนใต้นวม
ก็ถือว่ารู้พิษสงของอาวุธของคู่ต่อสู้เป็นอย่างดีครับมวยคู่นี้
เป็นเป็นนักมวยที่ต่อยขวาได้แรงทั้งคู่นะครับแล้วก็ ต่อยสวยด้วยครับขวาตรงของทั้งคู่
จังหวะยังไม่ได้ครับ จะเตะรวบแล้วครับเตะล่าง
ช่วงพักให้น้ำของทั้งคู่ก็ยังมี ริ้วรอยของความแจ่มใสค่อนข้างเยอะไม่เครียดทางพี่เลี้ยงแล้วก็นักมวยเทรนเนอร์เราว่าทั้งคู่นั้นยังยังไม่งัดลูกเด็ดขาดมาใช้กัน
ก็ยังถือว่าชกกันตามเกมครับสำหรับมวยคู่นี้ มาติดตามครับยกต่อไปครับยกที่สอง
น้ำหนักต่อยกันวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นะครับศักดิ์สงครามส.อุตภเปายิมกับหยกนำชัยศิษย์อครับยกสอง
ก็ยังเล่นจังหวะวงนอกครับแม่กระแทกยับซ้ายสองหมัดครับของ หยกนำชัยกระแทกทำให้จังหวะของ ศักดิ์สงครามนั้นชะงักเลยครับอ่าครับเจาะยาง เจาะแล้วครับแม่ ซ้ายขึ้นบนครับหมัด แต่ว่าล่างนั้นจังหวะเจาะยางครับ
จังหวะไม่ให้ศักดิ์สงครามได้ทำเลยครับ นี่ครับเตะยุก เรียกว่าเตะยุกเตะยิกฮะ เตะให้รำคาญเลยครับ ดักเตะดักต่อยดักแยบ ออกหมัด เหมือนจะ จะเล่นสงคราม จิตวิทยานะครับน้ำเงิน หยกนำชัย
ก็ถือว่าเป็นมวยที่ซ้อมอยู่ที่พัทยาด้วยกันครับ แดงนั้นเป็นลูกศิษย์ของครูตุ้ยครับ ยอดธงแต่ว่ามาแปลกครับ เป็นมวยพันดุไม่ใช่ฝีมาครับยิงหมัดขวาสับศอกขวา
แม่ ช็อตวาเสียวครับเมื่อกี้
โอ้โห
โชคดีว่าไม่มีใครเป็นอะไรนะครับ ดูเหมือนว่าเป็นการแลกกันระหว่างหมัดกับศอกขึ้นก้านคอเมาแล้วครับ หยกนำชัยโอ้ย รอดไหมนี่ จะรอดไหมครับ มึนยังมึนอยู่ ยังไม่ฟื้นดีถีบหน้าโอ้โหอาวุธมาเยอะอ้าวแล้วครับฟื้นแล้ว เริ่มจะฟื้นครับแล้วกะบวก ถือว่า ผ่านนาทีวิกฤตมาแล้วนะครับ ถีบหน้าอีก โดนจับ
โอ้
แล้วก็เตะตัดกลิ้งลงไป
เอาครับเริ่มจะฟื้นแล้วครับหยกนำชัย ตอนนี้หันมาสู้ต่อครับ สับศอกขวาเกือบไปครับ เฉียวไปแต่ว่าหน้านั้นสะบัดเลยครับแข้งขวาครับโอ้ย นวมบังครับแต่ว่าอ้าวครับคืนแล้วครับ
ลูกลูกถีบหน้าเลยครับ ถีบไปหลายหนแล้วครับ ศักดิ์สงคราม
โอ้โหไม่น่าเชื่อครับยืนอยู่ได้ครับ โดนไปหลายขนานครับหยกนำชัย
ก็ แฟนๆก็ใจหายใจคว่ำนะครับเพราะว่า โดนของหนักเข้าไปแล้วอาการมันออก นี่ก็เรียกว่าต่อยแบบประคองตัวให้รอด รอดจากการ โดนยำยกนี้ไปให้ได้ แล้วไปแก้ไขเอายกหน้า อ้าวแล้วครับ ภาพช้าครับปั้งเนี่ยครับขึ้นก้านคอครับแล้วก็เมาครับ ตูมเข้าไปอีกครับติดท่อนแขนซ้ายครับแล้วต่อยตามครับหนึ่งสองอัปเปอร์คัตครับ อีกมุมนะครับ ต่อยไม่ถึงครับ ช่วงนี้หยกนำชัยก็เริ่มจะฟื้นนะครับเริ่มจะฟื้นแล้ว นี่ครับ ปั้งเนี่ยครับหลังเท้านะครับเข้าข้อเลยครับ แล้วก็ออกอาการเซครับ เตะซ้ำครับลูกนี้ซ้ำไปติดท่อนแขนนะครับไม่งั้นก็ที่เดิมอีก แม่เป็นนาทีวิกฤตที่ แฟนๆดูแล้วเสียวไส้ครับว่าจะไปรอดไม่รอดแต่สุดท้ายหยกนำชัยก็เอาตัวรอดได้
ก็ต้องชมภาพทรหดของหยกนำชัยครับ โดนจังๆครับศักดิ์สงครามแข้งขวาไม่ได้สี่หมื่นครับ <laughs> เสียดายครับ มาดูต่อครับยกที่สามครับ ยกที่สองนั้นถือว่าเป็นยกวิกฤตของหยกนำชัยครับ ยกนี้ครับต้องทำให้ดูทำให้เห็นครับ ทำให้ดูเหมือนกับยกที่ผ่านมาครับที่ศักดิ์สงครามได้เต็มๆ เอาครับ มาดูต่อครับช่วงปลายยกนั้นเริ่มจะฟื้นครับหยกนำชัย
ดูเหมือนว่า เตรียมหมัดแล้วนะครับน้ำเงิน เตรียมหมัดขวาแน่นเลยครับ เรียกว่า เกรงเอาไว้เลยครับ ต่อยลำตัว คงจะใช้หมัดมากขึ้นนะครับ แล้ว
แล้วศักดิ์สงครามนั้นไม่ปิดหน้าเลยครับ ยิงหมัดครับดูครับโอ้โห ยังลุยต่อครับ แทงซ้ายครับดูครับ อาวุธคล้ายกันเจอเข่าซ้ายเจอหมัดขวาสวน มาแล้วครับ
แผน แผนเรียกคืนครับด้วยหมัด แต่ว่าจะต่อยเข้าไม่เข้า เพราะว่า ศักดิ์สงครามนั้นเตะขวาเนื้อต่อยขวาสวย เดินแทงดี ดูครับ เข้ามาทั้งต่อยทั้งเตะทั้งถีบนะครับ เรียกว่า ครบทุกรส
โอ้โหคู่นี้ถ้าว่าไม่น็อกกันซะก่อนครับ โอกาสลุ้นรางวัลดูเดือดประจำสัปดาห์นั้นมีเลยครับ เพราะถือว่าอาวุธหนักๆของทั้งคู่แข้งขวาได้ครับแล้วดูครับ จะเอาคืนอย่างไรครับไม่ไล่คืนครับเอาไปขวาไม่ถนัด
อ่านี่ ทีเด็ดอยู่ที่หมัดเลยนะครับ ทีเด็ดอยู่ที่หมัดเลยครับ ดูครับว่า หมัดขวาของใคร เจ๋งกว่ากัน
โอ้โหลูกถีบครับนี่เป็นแบบฉบับของค่ายศิษย์ยอดธงเลยครับ ต่อยขวาแล้วเตะซ้ายตาม โอ้ยโดนครับหมัด หมัดเจอหมัดอัปเปอร์คัตโอ้โห หนึ่งสอง เจอก้าครับล้มทั้งยืนประสานแข้ง
ก็เริ่มดีขึ้นครับหยกนำชัย หลังจากที่ นี่ครับสารพัดอาวุธด้วยกันนะครับ เริ่มจะดีขึ้นเหมือนกัน แม่ ได้ลุ้นครับ ได้เชียร์ได้เสียวแน่นอนแล้วครับ
โอ้โห เตะครับหนักเจอหมัดขวาครับสวน แทงเข่าซ้าย อาวุธเด็ดของ หยกนำชัยครับหมัดขวาครับ ยกนี้ออกได้ดีครับเตะขวาได้ยิงหมัดขวาสวน
ต่อยกันอย่างนี้เรียกว่าถึงอาวุธนะครับ อย่างนี้เรียกว่าถึงอาวุธครับ ให้ยกนี้ดีมากครับ ดีทั้งคู่แล้วครับ ศักดิ์สงครามก็โดนนะครับปากคอแดงไปหมดแล้วนะครับต่อยบนเตะล่าง โอ้สุดยอดครับ ขอให้ยกนะครับยกหน้าให้เป็นอย่างนี้ครับ ภาพช้ายกสามนะครับนี่จังหวะแลกหมัดนะครับ เตะแล้วจับได้ครับ ต่อยไม่ถึงครับศักดิ์สงคราม อีกช็อตครับเตะกราด หมัดครับต่อยเข้าไปครับ ก็เป็นยกที่ มีรสชาติมากทีเดียวครับนี่ครับโยนเข่าครับของหยกนำชัย
ก็ถือว่าเป็นยกที่ทั้งคู่ครับออกอาวุธได้ดีใกล้เคียงกับยกที่ผ่านมา ยกนี้ครับยกที่สี่มาติดตามกันต่อครับ
เบียดกันขึ้นมาแล้วแล้วก็ต่อไปที่เป็นยกสี่คำถามอยู่ที่ว่าใครจะโดนหนักกว่ากันครับ
มาถึงยกที่สี่ครับ ตอนนี้มาเล่นเกมวงในครับศักดิ์สงคราม โยน เข่าขวาครับสวยครับ อ้าวครับโดนเป็นชุดครับโดนหมัดซ้าย
เอาเลยครับ ศักดิ์สงคราม
โดนหมัดขวาครับ อ้าวครับ จะลงไม่ลงครับเจ้าโดนหมัดขวาเต็มๆโอ้
โอ้โหดูครับ
ศักดิ์สงครามครับตอนนี้หยกนำชัยยิงหมัดแล้วครับต่อยซ้าย โดนขวาขวาหมัดซ้ายครับ ไม่ลงครับ อ้าวครับจะลงไม่ลงครับ เป๋ไปเป๋มาแล้วครับศักดิ์สงคราม ดูครับเอานี่หันมาแรกครับโดนหมัดขวา อืมมาครับเจอซ้าย
โอ้โห
เอาครับขวา
ดูเลยครับ
โอ้โดนหมัดขวาเต็มๆ
ถามว่ารอดไม่รอดนะครับจะรอดไม่รอดครับศักดิ์สงคราม จะประคองตัวให้รอดไปยกยกนี้ได้ไม่ได้ครับแต่ว่าอันตรายมากครับ เพราะว่าหมัด ไม่ยอมให้จับด้วยครับ แล้วแล้วไม่จับด้วยครับศักดิ์สงคราม
โอ้โห
รอดไหมเอ่ยครับ รอดไหมเอ่ย
โอ้แล้วดูครับเป๋ไปเป๋มาขานั้นขวิดนะครับแต่ว่า
โอ้โห หัวใจ
หัวใจยังยืนอยู่ได้ครับอาครับเตะขวาลำตัวอาครับแข้งขวาโดนหมัดขวา โอ้โหและช่วงต้นยกด้วยครับ
แพ้ โอ้โห หัวใจครับ ยืนยังไม่อยู่แล้วครับแล้วไม่จับด้วยครับ ยิ่งไม่จับก็ยิ่งอันตรายครับ พอจะฟื้นครับโดนอีกพอจะฟื้นครับแต่ว่าแหม่ยังแกว่งแกว่งยังแกว่งแกว่งอยู่ครับ โอ้โห โอ้ยโดนดิครับ อันตรายมากครับ การที่ไม่ล็อกคู่ต่อสู้ไม่จับคู่ต่อสู้นี่ โอ้ย ลุกขึ้นไม่ขึ้นครับกรรมการให้นะครับ เปิดโอกาสให้แม่หัวใจ โอ้โห อะไรกันนี่ครับ โดนทั้งยกเลยครับอะไรกันนี่ เอาแล้วครับพอมีแรงเตะแล้วครับ โดนหมัดอีก โอ้โหนะครับ มวยเมาขนาดนี้ ไม่เอาคู่ต่อสู้เป็นกำแพงครับ ถ้าจะรอด ถ้าจะรอดไปได้นะครับ โอ้โหนี่ครับผัดกัน ผัดกันคนละยกคุณสุชาติ
โอ้ โอ้แล้วมวยอย่างนี้ครับโอกาสลุ้นรางวัลดูเดือดประจำสัปดาห์นั้นไม่น่าต้องห่วงเลยครับแต่ว่ามีลุ้นครับรางวัลดูเดือดแห่งปีสองล้านบาท เอาครับฟื้นแล้วครับ โอ้ ขามันอ่อนครับแต่ว่าหัวใจครับ
ขา เรียกว่าขาแข้งอ่อนหมดแล้วครับแต่ว่าก็ยังเอาตัวรอดไปได้อีก คิดว่าคิดว่ารอดนะครับยกนี้คิดว่ารอด ยกหน้าไม่แน่ครับไม่ใครก็ใครครับ
แต่ว่าจบน้ำใจครับโดนครับเตะแต่ว่าล้มครับ
โอ้โหหัวใจ
โอ้โห
นี่ถ้าใจไม่ดีฟิตไม่ดีไปแล้วครับโอ้ยต้องปรบมือครับต้องปรบมือให้เลยครับใจเพชรจริงๆยังอยู่ได้ครับยังไม่ไป
ก็
มาดูกันจะจะครับปังนะครับหมัดแรกนะครับ ฮุกซ้ายของหยกนำชัยครับสองหมัดนะครับ ที่ศักดิ์สงครามโดนครับแล้วก็เซไปติดเชือกสามครับโดนทั้งสามนะครับจ่าๆนะครับสี่ครับโอ้โห นี่ช็อตนี้ครับมาดูช็อตนี้ครับปังครับสองนะครับเจ็ดนะครับ นี่เจ็ดหมัดเนื้อเนื้อนะครับจ่าๆแล้วก็โดนไปตลอดเกือบเกือบจะทั้งยกนะครับช่วงปลายยกสี่ครับถึงจะเริ่มฟื้นครับดูครับ
โอ้โห
ไปแหล่ไม่ไปแหล่อยู่แล้วนะครับดูนะครับแต่ว่าดูครับ เกือบจะไม่อยู่ในสภาพที่ว่าจะจะยืนอยู่ได้แล้วครับ
ก็
แม่ต้องเรียกว่าหัวใจใส่กรอบเพชรเลยครับ
แกว่งไปแกว่งมาเป็นเรือต้องมรสุมครับ แต่ว่ายังยืนหยัดอยู่ได้มาถึงช่วงปลายยกครับเร่งคืนมาได้ เอาครับมวยคู่นี้ได้ลุ้นครับรางวัลดุเดือดประจำสัปดาห์นั้นเห็นอยู่แล้วครับ ว่าไม่น่าจะเป็นของใครแล้วครับ แต่ว่าดุเดือดแห่งปีครับ เรามาลุ้นกันครับว่าคู่นี้ครับยกนี้จะเป็นอย่างไร ถือว่าเป็นไฟแรกของปีนี้ครับที่ติดตาติดใจ
ก็ ใครจะใช้แผนอะไรต้องตามเลยครับ แม่ที่ยกศักดิ์สงครามได้มาก่อนนั้นแต่ว่ายกที่แล้วนั้น เสียมากกว่าครับอาการออกเยอะกว่า เหลือยกนี้ครับ ด้านในแล้วนะครับกะปั๊มแล้วครับศักดิ์สงครามกะปั๊มแล้ว เกาะติดแล้วไป แม่ ยกสี่สภาพแทบจะยืนไม่ติดเลยครับ ขานี่เกลี้ยงเลยครับ ยกนี้ก็ไล่
ว่าถือว่า เป็นคู่ที่ คุ้มค่าเลยครับกับการรอคอยในแต่ละสัปดาห์ครับ แล้วก็เป็นคู่เอกของวันนี้ เอาครับมาเล่นในครับตีได้ เอาครับแต่ว่ายังไม่ถนัดครับตีพอได้
ต่อยกันอย่างนี้นี่เรียกว่า ติดตาแฟนไปอีกนานเลยครับเพราะว่าสู้กันด้วยหัวใจที่เยี่ยมยอดจริงๆ
มาแล้วเป็นไปได้ครับมวยอย่างนี้ พลาดนิดเดียวครับจังหวะ โอ้โห ก็ถือว่าเป็นคู่ทีเด็ดครับชกกันมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สามครับ แต่ว่ายังดูสนุกครับ
พยายามพยายามจะเร่งเลยครับแต่ว่าอาวุธมันเริ่มจะเบา ศักดิ์สงคราม เพราะว่าไปเจอหนักๆค่อนข้างสาหัสเลยครับยกสี่ นี่ครับ กำลังกระชากกำลังกำลังฮึดมันมันขาดไป
ก็ชกสบายขึ้นแหละครับตอนนี้หยกนำชัย แม่ก่อนที่จะได้ครับหมดสามยกนั้นยังดูว่าตามเขาอยู่ครับ แต่ว่ายกที่สี่นั้นแหมเมายกเลยครับ เหมือนได้นับเลยครับ อ่าครับ รอจังหวะให้พลาดครับ แต่ว่าหยกนำชัยไม่พลาดครับ
วันนี้ เป็นสินค้าก็ สินค้ามีชื่อเสียงนะครับโอ้โห ต้องปรบมือให้หน่อยครับแฟนมวยที่อยู่ในห้องส่งนะครับถือว่าสู้กัน สมราคาสมศักดิ์ศรีจริงๆด้วยความเป็นมวยหัวใจเพชรทั้งคู่ครับหยกนำชัยนั้นโดนก่อนและสุดท้ายศักดิ์สงครามมาโดนภายหลังก็โอ้โห ผู้ชนะก็คือ หยกนำชัย ศิษย์อนะครับเอาชนะคะแนนศักดิ์สงครามสออุตภเปายิมไปก็ภูมิใจคิดว่าน่าจะดูเดือดประจำอาทิตย์นี้ครับ มีรางวัลเป็นเงินสดนะครับที่ ปีนี้เป็นปีที่สามสิบหกยกแรกผ่านไปยังไม่มีภาพช้าให้ชมนะครับแต่ว่าดูแล้วดูเหมือนว่าหยกนำชัยพยายามจะยั่วเลยครับพยายามจะยั่วให้แรมโบ้นั้นเกิดอารมณ์ครับแต่ว่าอารมณ์ของแรมโบ้ก็ยังไม่เกิด
ถือว่าเป็นนักมวยที่ ใจเย็นใจดีทั้งคู่ครับ มาถึงยกที่สองครับ
ชมต่อครับ ดูว่าแรมโบ้คิดอย่างไรครับ จังหวะ โดนก่อนนั้นก็ยัง ล้างอายไม่สำเร็จนะครับ
ยกนี้เล่นอาวุธยาครับเล่นเกมยาครับขวามาครับ แลกครับขวากับซ้ายครับ
แรมโบ้นี่เป็นมวยต่อยไปคิดไปเลยครับ ต่อยไปคิดไปครับ นะครับหลอกแล้วครับหลอกจะต่อยแต่ที่ไหนได้ครับเตะซ้าย
เพราะว่าแม่ดูหน้าตาดูความตั้งใจของหยกนำชัยครับ วันนี้ตั้งใจมาแจ้งเกิดเลยครับ เพราะว่าไฟล่าสุดนั้นไปแพ้เดชศักดิ์สธรรมเพชร
นี่กะจะเล่น ก้านคอเหมือนกันนะครับต่อยหลอกแล้วเตะขึ้นไปติดท่อนแขนขวา เท้าซ้ายมาเร็วแล้วครับ เริ่มเร็วขึ้น ซ้ายของแรมโบ้ซึ่งเป็น อาวุธถนัดนะครับ
ถือว่าเป็นทีเด็ดครับ แต่ว่าจังหวะสับศอกขวาของหยกนำชัย ออกมาน่ากลัวครับ
ดูเหมือนว่ายกนี้หยกนำชัยไม่กล้ายั่วแล้วครับ แรมโบ้เริ่มจะจริงแล้วครับแต่ว่ายังจริงไม่เต็มร้อย
ดูว่าอาวุธที่ออกนั้นน้อยครับยังออกไม่มาก แต่ว่าชกแล้วไม่เครียดกับมวยคู่นี้ ต่างคนต่างรู้จังหวะของตัวเองครับดูครับดานเลยครับเตะซ้ายอย่างไม่ชัดครับ
กลัวจะโดนก้านคอต้อง ยกแขนขวาขึ้นมาบังนะครับหรือหยกนำชัย เนี่ยครับความไวมาแล้วนะครับ หนึ่งสองแล้วก็เปรี้ยงเตะซ้ายเนี่ยครับมาแล้วครับ แรมโบ้มาแล้วครับ ตัวจริงแล้วครับเที่ยวนี้ตัวจริงมาแล้วครับ ล้างอายแล้วเที่ยวนี้ครับ
อืมแล้วมาอย่างนี้ครับมากันเป็นชุดครับ กองเชียร์เริ่มจะส่งเสียงโอ้โหยโอ้โหยแล้วครับ
ดูหยกนำชัยจะใช้หมัดขวาสวนไม่สวนนะครับ ต่อยยังไม่เข้าครับขวาตรงหมัดหมัดเหมือนกันครับนี่แหละครับ เป็นมวยใช้หมัดได้ดีครับหยกนำชัย
อาวุธนั้นมีหลายอย่างครับแต่ว่าพลังกำปั้นของหยกนำชัยครับ เคยต่อยนับต่อยน็อกมาหลายครั้งครับคู่ชกที่เผลอๆครับ เอาครับตอนนี้มาสับศอกขวา มาแลกหมัดเลยครับแรมโบ้ หมดยกซะแล้วครับ
สองครับ นี่ครับ speed หมัดกับ speed เท้าของแรมโบ้นะครับก็โชว์ความไวให้เห็นนะครับในยกที่สอง เข้าไปครับขยับขยับ เนี่ยครับหนึ่งสองแล้วขึ้นแข้งแต่ว่าหยกนำชัยก็รู้ทันนะครับว่าจะขึ้นก้านคอก็ใช้ศอกมาตั้งรับเอาไว้เราเห็นแล้วนะครับว่า speed อาวุธของแรมโบ้นั้นเป็นอย่างไรและต่อไปนี้เป็นยกที่สามครับ ยกนี้แหละครับ ได้เวลาท้าชนแล้วครับ
สองยกนั้นเริ่มจะเห็นอาวุธของทั้งคู่ครับแต่ว่ายังดูว่ายังไม่เต็มร้อยยังใจเย็นครับ มาถึงยกที่สาม ต้องดูครับอาวุธแรงๆของหยกนำชัย เปิดเกมยกที่สามครับมาก่อนเลยครับทักทายครับแข้งซ้ายแรมโบ้ต่อโครกลึกมาแล้วครับดูครับ ยกนี้ทุกอย่างครับ ต้องออกเต็มที่เจาะยาง ของชอบแล้วครับยิงหมัดขวาสวนเอาครับ ต่อยขวากับเตะเจาะยางครับมาดูครับ
นี่ครับ เรียกว่าได้เวลาท้าดวลแล้วนะครับยกนี้ สองยกนั้นอ่านใจอ่านจังหวะกันมาเข้าใจหมดแล้วครับเที่ยวนี้ ของจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วดูครับเจอขวาเต็มๆครับแรมโบ้ครับจะทำอย่างไรครับ เอาครับจับได้ คู่นี้ในนั้นไม่ค่อยถนัดกันเท่าไหร่ครับ